โอ้ย
อุ้ย
ทำไมทำหล่นอ่ะ นี่นะ
ไม่รู้ใคร
กินแต่ไข่มันนะลูก กินเนื้อมัน กินขามันลูก ไม่ใช่ มันไม่มีไข่ลูก อ่ะ กิน กิน กินสิ
กินดีๆ มือจับเอาด้วยนี่ จับเอาด้วยครับ
บ้วนกระดูกออก กัดเลย
อึ่งด้วยจ้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่คือตับมันไง อร่อยไหม ไม่อร่อย ไม่อร่อยก็กินแต่เนื้อมันสิ เนื้อมันอยู่กับปูนะ
ดูตา
กินตามันบอก
ดูตา
อุ้ย เนื้อมันก็ไม่กิน ไปกินตามัน กินขามันนะ ปูให้แล้ว
นี่กระดูกนะ คายกระดูก
โอ้ กินทั้งกระดูกเลย
เคี้ยวดีๆ นะ
เอาตัวใหม่สิ เอาตัวใหม่สิ เอาตัวใหม่หยิบขึ้นมา จุ๊บกัน จุ๊บกันก่อน จุ๊บปากมัน <laughs> อ่ะ จุ๊บอึ่งก่อนเร็วๆ จุ๊บกันก่อน น่ารักไหม จุ๊บตรงปากมันสิ จุ๊บเลย อ่ะ จุ๊บกัน
ไอ้จุ๊บแล้วกินเลย น้องหลานเรากินเลยน้องหลานเนาะ
อร่อยไหม ก้าง อ่ะ ซดน้ำสิ ซดน้ำก่อน ไม่ใช่ นี่ไง ซดน้ำ ช้อนก็
นี่
ไม่ใช่ เอาช้อนนั่น
เอาช้อนนี่ซดเอา
ช้อน ซดน้ำ ค่อยไปล้างลูก อ่ะ ซดน้ำก่อน เอา ซดสิ เร็วๆ เป็นไหมเนี่ย
อุ้ย ซดแบบไหนเลย
โอ้ย
ซดดีๆสิ
เต็มคอบ่นี่พ่อตักให้
เด้อ
อ่ะ อ้าปาก โอ้ โอ้ จะหอมกันนะ หอมอึ่ง อึ่งอีกแล้ว จุ๊บกันเร็ว <laughs> กินหัวมันเลยเหรอ กินหัวอึ่งเลย
ก้าง
คายออก คายกระดูกออกค่ะ ตายแล้ว หัวขาดแล้ว กินขามันสิ กินข้างหลังมัน เออ นั่นแหละ <laughs> หาอะไรลูก หาไข่บ่ ไข่ไม่มี
มีแต่เนื้อ
มีแต่เนื้อเลย
กินเนื้อ กินเนื้อมัน
โอ้ นี่ นี่ โอ้ นั่นแหละเนื้อมัน อร่อย นี่ไง ซดน้ำด้วย อ่ะ อ่ะ ซดน้ำ อร่อยไหมคะ
มันจะแสบ
เอามองกล้องที่อร่อยไหม
เนื้อมัน
อ่ะ เนื้อมันเลย
เนื้อ
น่าอร่อยจังเลย มันมีกระดูก โอ้ กินเองเลย คายกระดูกออกนะ เอาให้ปู่ กระดูกมันเอาไว้กับปู่ เอาตัวใหม่ เอาฉีกกินเนื้อตัวใหม่อีกสิ หนูก็เอาแต่เนื้อมันสิลูก เนื้อตรงท้องมันนะ เห็นไหม มันมีเนื้อ ให้ปู่ฉีกให้ไป ฉีกเนื้อให้หน่อย เอาเนื้อตรงท้องมันนะ ไง อู้ เนื้อมันล้วนๆ
แม่หนูจะทำ
เอาถือเอาสิ
นี่ไงเนี่ย
ทาดา อันนี้ของพี่
โอ้ ทาดา อร่อยไหมคะ
เห็นไหม
เขาเรียกอะไร นี่เขาเรียกอะไร
ตับ
นี่เขาเรียกอะไรนี่ ต้มอึ่งนะ
กินดิค่ะ เนื้อ
ข้าวด้วย
ตับเนี่ย ตับนะ กินเลย จะ
โอ้ จุ๊บเลย จุ๊บหัวอึ่งเลย เหงื่อเต็มเลย ร้อนแต่เช้า
เนื้อเนื้อ อ่ะ กระปูเอาถือเอางั้นถือเอา เร็วๆนี่กระปูนี่มีแต่เนื้อเลย
เอาเอง
นี่
เอาเอง เอาเองก็เอาเองอะ โอ้ นี่อันนี้ลูก อันนี้มีเนื้อค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหม ได้ยินไหมถามหน่อยอร่อยไหม อ่ะซดน้ำลูก ว้าย <laughs> บายบายก่อนบายบายกล้องก่อน บาย